มาครับหลังจากเตะบอลเสร็จแล้วครับผมเห็นไอเด็กอ้วนคนนี้มีแววฮะเดี๋ยวจะพาเข้า academy เล่นตำแหน่งไหนเนี่ยอันเนี้ย
ผม อันนี้ทวีปเหรอเรียกทวีปเหรอเนาะ
เออเออเป็นเป็นนักเตะอาทิตย์ไหน
เป็น
เอเชียเปล่า
เอาแอฟริกาดีกว่า
แอฟริกา
มันบอกไม่พ้น
แอฟริกาอ่าโอเคโอเคตำแหน่งไหนตำแหน่งไหน
ผมต้องเป็นกองหน้าแล้ว
หน้าเป้านะโอเค อ่ากดกดให้กดเองอะ จะเป็นดวงมึงอะ
คือตัวนี้เหรอ
ไม่ใช่ยี่กดคิวคิว ครับและนี่คือ stat เริ่มต้นเก้าสิบสี่เลยวะเฮีย
โอ้โห
เอ๊ะนักเตะตำนานน่ะ
เฮ้ย
และทีม academy อยู่อิสราเอลเฮียว่าแล้ว <laughs> เก่งจัง อ่ะ แล้วทีม ทีมมาซิโอ้โห
อ๋อทีมเฮียอะไรนะ
เราจะไปอยู่เกตาเฟ่เปล่า ไปปั้นอยู่สเปนนะ
เอ้ย อ๋อไปนี่ดีกว่า
แต่แต่ตีไปไหน
เอาล่างดีกว่าล่างดีกว่าตังค์ดีกว่า
<laughs> อันนี้อันนี้ขอขออันนี้มันเจ็ดล้านใช่ไหมขอห้าล้าน ให้ไหมให้ไหม
ได้ครับ
โอเคฮะห้าห้าจุดเจ็ดเก้าเนี่ยอ่าขอหมดเลยเศษ อ่ะเฮียเดี๋ยวก่อน <laughs>
ค่าตัวไปหมดแล้วไอ้สัส
อยู่ทีมเดิมไว้ก่อนอุ้ยแต่ยิงไปร้อยหกประตูเลยนะ
โอ้โห
โหดเกิน
อันนี้แค่บอมบอมตีแล้วนะ
อันนี้โอ้โหลงไปร้อย โหเกินนั้นนะเกินนั้นนะ อ่าอายุยี่สิบเอ็ด ต้องย้ายไหมย้ายไหม
โอ้ยเดี๋ยวโอ้โหไม่ค่าตัวตกอะไรอ่ะกูยิง เมื่อกี้เจ็ดสิบกว่าล้านกูยิงไปร้อยหกก็ไม่เหลือแค่สิบเจ็ดล้านอะไรเนี่ยทีมที่อะไรอะให้มา
แต่มีหกสิบสามล้านนะจะไปเอาตังค์แบบ
เอาหกสิบสามล้านเลย
อันนี้ขอขอเศษแล้วกันขอเศษสามล้านนะ
เอ้ยเอาที่เอากดก่อนเดี๋ยวไม่ตังค์
อุ้ยลงแต่ฟอร์มตกนะฟอร์มตกนะแต่ได้หนึ่งแชมป์นะ
อ่า
เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่